แปด กลุ่มผู้ป่วยโรคประจำตัวเสี่ยงอาการหนักและเสียชีวิตหากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปอดอักเสบ ไตเรื้อรัง ตับอักเสบ เส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ภูมิแพ้ และมะเร็ง
เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็เริ่มมีซิกแพคมีอยู่มาวันหนึ่งพอนอนอยู่ปุ๊บมันมีก้อนเนื้อปูดขึ้นมาตรงนี้ครับ แต่มันก็ไม่ยุบ พอมันไม่ยุบเสร็จแล้วก็เลยไปหาคุณหมอ จึงพบว่าเป็นมะเร็งระยะที่สองกำลังลามสู่ระยะที่สามครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
ตอนนี้ก็ยอมรับแล้วว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ กลางคืนนะมันเหมือนแทบไม่ได้นอนเลยอะค่ะ เราต้องลุกเข้าห้องน้ำ เอ๊ะเราเป็นอะไร รู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรือเราแก่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปหาหมอค่ะ คุณหมอก็เจาะเลือดไป แล้วก็บอกว่าเราเป็นเบาหวานค่ะ
รู้สึกว่าใช้ชีวิตไม่ราบรื่นเนี่ยมาจากการที่เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องใช้ความพยายามหายใจมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการขึ้นบันไดแค่ สามสี่ ขั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกรู้สึกหัวใจเต้นตึกๆทั้งๆที่ไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะ
รู้ทัน เข้าใจ ลดความเสี่ยงต่อโรคภัยที่อาจจะเกิดขึ้น และยิ่งต้องใส่ใจหากภูมิคุ้มกันตก ขอแนะนำ เอธบาลานซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดยอดแปดสมุนไพรจากธรรมชาติ ให้คุณ balance สุขภาพได้แบบองค์รวม บำรุงสมอง ปรับสมดุลร่างกาย ช่วยให้เลือดลมเป็นปกติ และที่สำคัญช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คุณแบบเร่งด่วน เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่าง ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายขาว ตังกุย โสมอเมริกา เห็ดยานากิ กระเทียม และสาหร่ายแดง
พอเริ่มทาน เอ็ก balance เนี่ยคุณสมบัติแล้วก็ส่วนประกอบของเขาที่มีอยู่เช่นพวกกระชายขาวอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าผสมอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจโดยเฉพาะไอ้โควิดที่กำลังก่อตัวในประเทศเราที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับพอทาน เอ็ก balance อยู่ประจำประจำมันก็จะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นป้องกันไวรัสอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเข้าเข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างจะมั่นใจพอสมควร
ลูกชายบอกว่าคุณแม่ คุณแม่ทานตัวนี้นะ เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ช่วยเบาหวานอย่างเดียวนะ คุณแม่มันมีตังกุยด้วย จะช่วยให้แม่ที่ว่าบ่นปวดเมื่อยปวดเมื่อยอ่ะแม่ก็จะดีขึ้น ได้กระปุกเดียวเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเออเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเออดีขึ้นนะคะ เราสดใสขึ้น
พอมาทาน เอธบาลานซ์ นะคะ รู้สึกว่าไม่เพลียเลยค่ะ แล้วก็หลับง่าย การหลับเนี่ยหลับได้ยาวขึ้น แล้วก็การตื่นที่จะตื่นขึ้นระหว่างคืนน่ะมีน้อยลงค่ะ หลับได้สนิท เอ่อ เรื่องภูมิแพ้หายใจก็คล่องขึ้นนะคะ จะไม่ติดขัดเหมือนแต่เดิม พอเราได้ทั้งนอนดี แล้วก็ออกกำลังกายดีควบคู่กันไปด้วยเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้น สดชื่น ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่นดีขึ้นด้วยค่ะ
balance สุขภาพให้สมดุลได้แบบองค์รวมด้วย eight balance สุดยอดสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ แปด ชนิดใน หนึ่ง แคปซูล โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก eight balance หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก ห้า ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ สอง กระปุกวันนี้ แถมฟรี สี่ กระปุก รวม หก กระปุก จากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สอง แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ สี่ กระปุกวันนี้ แถม แปด กระปุก รวม สิบสอง กระปุกจากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว ยี่สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ใครที่มี แปด โรคประจำตัวเหล่านี้วันนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปอดอักเสบ ไตเรื้อรัง ตับอักเสบ เส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ภูมิแพ้แล้วก็มะเร็งค่ะ คือถ้ามีโรคประจำตัวเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าร่างกายของคุณเกิดติดเชื้อไวรัสขึ้นมาเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะไปอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยนะคะ สีเหลืองหรือว่าสีแดง
ครับ
ซึ่งก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องใช้พวกเครื่องช่วยหายใจ โหซึ่งตอนนี้นี่บอกเลยว่าโอกาสที่จะใช้แล้วก็อาจที่จะไม่ได้ใช้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
แค่ตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีโรคประจำตัวก็น่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าสมมติเกิดว่ามีโรคประจำตัวด้วย ติดเชื้อด้วย การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะยากขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ และลองนึกดูนะครับว่าถ้าตัวเราเองเป็นคนในครอบครัวที่เรารักเป็นติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านหรือว่า Home Isolation คุณลองคิดดูครับว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันจะยากลำบากขนาดไหนครับ
แต่อย่าเพิ่งขวัญเสียหรือว่าตื่นตระหนกไปนะคะ เพราะวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ อยู่ตรงหน้านี้แหละค่ะ นี่เป็นการรวมกันของสมุนไพรแล้วก็สารสกัดที่เรียกว่าสุดยอดล้ำค่าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือ eight balance ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ มีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ช่วยดูแลเรื่องความดันโลหิตสูงค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงสมอง ดูแลเกี่ยวกับหัวใจปอดแล้วก็ตับนะคะ ที่สำคัญช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญและก็จำเป็นมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพ็ญศรีตะเภาพงศ์นะคะ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบ ปีแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าเราแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ กลางคืนปัสสาวะบ่อยมาก แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับค่ะ รู้สึกเราเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าเราอะน้ำตาลในเลือดสูง ตอนนั้นสูงตั้ง สองร้อย กว่าเกือบสามร้อยอะค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณอะเป็นเบาหวาน ต้องทานยาเป็นประจำ ไปหาคุณหมอต้องทุกเดือนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้ง โรคเบาหวานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนได้เยอะค่ะ เมื่อประมาณ สองสาม เดือนก่อนนี้ค่ะ เพิ่งต้องได้ยาลดคอเลสเตอรอลมาอีกค่ะ ลูกเราก็ต้องให้มาคอยดูว่าเออทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้อะไรบ่นกับเขาตลอดเนี่ยค่ะ จนเขาบอกว่าต้อง search ละหาตัวช่วยให้คุณแม่แล้วเนี่ยไม่ได้ละต้องมีอะไรทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอกับ เอธบาลานซ์ เนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ช่วยแต่เบาหวานอย่างเดียวนะคะ คือเหมือนกับว่าพอเราทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้เลยอะค่ะว่าเออการนอนหลับของเราเนี่ยหลับลึก แล้วก็บางทีรวดเดียวถึงเช้าเลยค่ะ ตื่นมาเราก็รู้สึกเราสบายเนื้อสบายตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเราอย่างเงี้ยที่มีอาการเป็นเหมือนเรา มีทั้งเบาหวานทั้งไขมันทั้งอะไรเงี้ยค่ะ มาทาน เอธบาลานซ์ กันนะคะ มีครบทุกอย่าง แถมยังมีกระชายขาวด้วยค่ะ ป้องกันโควิดอีกค่ะ มีครบพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแชมป์เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้สึกดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนครับอยากมีชีวิตที่ดีมีสมดุลชีวิตที่ดีนั่นเองนะครับไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอบ่อยๆเพราะว่าทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับการที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่าเสี่ยงต่อการรับเชื้อไวรัสมากๆเลยนะครับ
อืมไม่จำเป็นนี้ไม่ไปเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ยิ่งตอนนี้นะคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะยิ่งต้องระวังให้มากๆเลยค่ะดูแลอย่าให้โรคประจำตัวของคุณนั่นคือกำเริบนะคะที่สำคัญต้องดูแลภูมิคุ้มกันให้ดีด้วยนะคะแต่ใครที่ไม่มีโรคประจำตัวเลยอันนี้ก็ชะล่าใจไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะเราก็เห็นข่าวนะว่าเออคนแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่ไวรัสเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องเริ่มดูแลตัวเองด้วย
ครับ ครับ อืม
เอธบาลานซ์ ค่ะซึ่งเป็นการรวมสมุนไพรแปดอย่างในหนึ่งแคปซูลค่ะที่มีสารสกัดธรรมชาติอย่างถั่งเช่าเห็ดหลินจือ กระชายขาว ตังกุย โสมอเมริกา เห็ดยานากิ กระเทียม และสาหร่ายแดงค่ะ ที่ผ่านการคิดค้นโดยทีมวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรโดยเฉพาะนะคะ จากโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีชื่อเสียงมาตรฐานระดับสากล ทั้ง จี เอ็ม พี และก็ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า แล้วก็ยังได้เลขสารบบอาหารจากอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ คือที่สำคัญเนี่ยยังได้เครื่องหมายฮาลาลค่ะ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมรับประทานได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ และทั้ง แปด ชนิดนี้ค่ะ บรรจุอยู่ในแคปซูล รับประทานง่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงมีความรู้เรื่องของสมุนไพรอย่างแน่นอนนะครับ และสมุนไพรที่วางอยู่ตรงหน้าเราต้องบอกเลยครับว่าเป็นสมุนไพรเกรดพรีเมียมทุกตัวนะครับคุณผู้ชมจะดีกว่าไหมครับคุณผู้ชมถ้าสมมติเกิดว่าเราทานสมุนไพรที่ส่งผลและดีต่อตัวเราเองดีกว่าการที่เราไปทานยาเคมีนั่นเองครับ
สุดยอดแห่งสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ แปด ชนิด ถั่งเช่ามีส่วนช่วยต่อต้านและยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งและเนื้องอก เห็ดหลินจือมีส่วนช่วยบำรุงตับและรักษาโรคตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ กระชายขาวมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส ตังกุยมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว บำรุงโลหิต โสมอเมริกามีส่วนช่วยบรรเทาอาการที่เกี่ยวกับปอด อาการแน่นหน้าอก ผงเห็ดยานากิมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีค่าเป็นปกติ กระเทียมมีส่วนช่วยลดการอักเสบจากสะเก็ดเงิน สาหร่ายแดงมีส่วนช่วยระงับความเจ็บปวดไขข้อกระดูก เสริมสร้างความแข็งแรงให้ไขข้อกระดูก
แคปซูลเดียวครบจบครับคุณผู้ชมครับแปดชนิดในหนึ่งเดียวต้องเรียกว่าเป็นการสร้าง balance สมดุลให้กับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ครับพี่ก๊อฟเรามาเริ่มที่ตัวแรกของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือถั่งเช่านั่นเองครับคุณผู้ชมถั่งเช่าเนี่ยถูกนำมาใช้ในแพทย์ทางเลือกและก็แพทย์แผนจีนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสรรพคุณของเขาคือช่วยในการบำรุงสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองครับที่ระบุว่าถั่งเช่าเนี่ยมีสารสำคัญอย่างคอไดซีฟินครับที่สามารถช่วยบำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียเพิ่มการไหลเวียนเลือดต้านแบคทีเรียบำรุงไตต้านมะเร็งบำรุงหัวใจเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั่นเองครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมี
ค่ะ
amino acid ครับที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฟื้นฟูพลังงานลดการเมื่อยล้าและในถั่งเช่าครับยังมีเบลต้ากลูแคนครับเข้าไปบำรุงเซลล์เม็ดเลือดขาวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้อีกด้วยครับ
ค่ะส่วนพี่ก๊อฟนะคะก็ชอบเห็ดหลินจือค่ะเห็ดหลินจือนี่เขาได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลยนะคะที่สำคัญค่ะเห็ดหลินจือยังเป็นที่ยอมรับอยู่ในวงการแพทย์แผนจีนนะคะถูกนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพมากกว่า
ครับ ครับ
สองพัน ปีแล้ว หลายคนเนี่ยให้คำนิยามเห็ดหลินจือว่าเป็นยาอายุวัฒนะคือช่วยให้อายุยืนยาวแล้วก็ถูกบันทึกลงในตำราของสมุนไพรจีนว่าเป็นสมุนไพรที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดของประเทศจีนอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงค่ะ และเขายังช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น บำรุงตับให้พลังชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งตัวนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าจะพูดถึงตัวที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราแล้วขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของกระชายขาวนั่นเองครับผลงานวิจัยออกมามากมายในช่วงนี้เลยนะครับว่ามีสารสำคัญอย่างพิโนสโตบินครับและแพนดูราทิน เอ ศักยภาพยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสนั่นเองครับ
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนขี้เมื่อยค่ะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ
ครับ
และชอบมากเลยนั่นก็คือตังกุยค่ะ ต้องบอกว่าตังกุยนั้นมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว และก็ดีมากในสุภาพสตรีนะคะ เพราะช่วยบำรุงโลหิต รักษาสมดุลของการไหลเวียนโลหิตระยะมีประจำเดือน ยับยั้งเนื้องอกในมดลูก แล้วก็รังไข่ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับและตัวต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือโสมอเมริกานั่นเองครับตัวโสมอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับเป็นโสมฤทธิ์เย็นครับตัวนี้สำคัญก็คือว่ามีส่วนช่วยในการบำรุงสมองบำรุงปอดหัวใจและไตครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารจินเซนโนไซด์ครับซึ่งมีผลต่อระดับอินซูลินและลดระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองครับและนอกจากนั้นครับยังมีสารที่มีผลต่อภูมิคุ้มกันเรียกว่าพอลิแซคคารายนั่นเองครับ
ตัวต่อไปนะคะก็คือเห็ดยานากิค่ะ ตัวนี้มีสรรพคุณที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือมีส่วนช่วยในการลดการอุดตันของไขมัน หรือคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้ตับและหัวใจแข็งแรง และทำงานได้เป็นปกติค่ะ ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกายออกไป โดยเฉพาะสารพิษในตับค่ะ
อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือกระเทียมนั่นเองครับกระเทียมเนี่ยมีส่วนช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดครับลดการสะสมของไขมันบรรเทาอาการอักเสบและยังลดอาการบวมอีกด้วยครับ
ตัวสุดท้ายก็คือสาหร่ายแดงค่ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชินีของสาร antioxidant ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือเขาได้รับการยอมรับว่าสามารถฟื้นฟูผิวในเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดี เนื่องจากอุดมไปด้วยสารสำคัญที่มีชื่อว่าแอสตาแซนทินค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ทรงประสิทธิภาพนั่นเองค่ะครบครันสมุนไพรนะคะ เรียกว่า แปด ชนิดนี้เนี่ยดูแลระบบทุกระบบในร่างกายนะคะ แบบองค์รวมเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอื่นๆทานเพิ่มเลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอธบาลานซ์ มีส่วนช่วยบำรุงและฟื้นฟูทุกส่วนในร่างกาย บำรุงสมอง มีส่วนช่วยให้ความจำดีขึ้น ลดความตึงเครียด จิตใจผ่อนคลาย และมีสมาธิ บำรุงหัวใจ มีส่วนช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น บำรุงกระเพาะ มีส่วนช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหาร บำรุงระบบภายใน มีส่วนช่วยรักษาสมดุลของการไหลเวียนโลหิต และมีส่วนช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงกระดูก มีส่วนช่วยลดอาการข้ออักเสบในร่างกาย และบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม บำรุงปอด มีส่วนช่วยบรรเทาสาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับปอด อาการแน่นหน้าอก บำรุงตับ ขับสารพิษออกจากตับ รักษาโรคตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ บำรุงไต ช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น ลดอาการแทรกซ้อนจากภาวะไตวาย บำรุงลำไส้ ต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ บำรุงโลหิต ลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาล และไขมันในเลือด รับประทานเพียงครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเช้าเย็น
คุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับเรามีผู้ใช้จริงครับที่เขาทาน Egg Balance มาเป็นประจำนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันด้วยครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องจริงของคนคนนี้นะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ย
ครับ
คือถ้าใครเจอเนี่ยก็คงต้องรู้สึกเหมือนกันนะคะว่ามันแบบมันเป็นเรื่องแย่ๆนะคะแต่ว่าใช่ว่าชีวิตของคนเราจะมีแต่สิ่งที่แย่ๆเสมอไปค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วแล้วเขาเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปได้แบบไหน เราไปฟังประสบการณ์ตรงกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมเล็กกฤษกรกุสุมานครับปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีโรคที่เป็นตอนนี้นะครับที่ตรวจพบล่าสุดเลยก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับมีอยู่มาวันหนึ่งพอนอนอยู่ปุ๊บมันมีก้อนเนื้อปูดขึ้นมาตรงนี้ครับ พอไปหาคุณหมอก็เริ่มตรวจต่างๆเข้ากระบวนการตรวจครับจึงพบว่าเป็นมะเร็งระยะที่สองกำลังลามสู่ระยะที่สามครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับคนรอบข้างเขาก็ตกใจนะฮะตกใจแล้วก็เสียใจตรงที่ว่าคิดว่าผมเนี่ยจะหนักแล้วคงจะทรุดแล้วไม่ฟื้นแล้วพอทรุดลงมาก็โอ้โหทั้งบ้านครับน้ำตาหลั่งกันทั้งบ้านเลยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะกินอาหารสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วคราวนี้อาหารที่เลือกเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆมีเคมีปะปนไม่ได้เลยครอบครัวเริ่มซื้ออาหารเสริมมาให้ทานเช่นพวกผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติขอให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอันนี้ถึงจะเลือกทานได้พอเริ่มทาน เอ็ก balance เนี่ยคุณสมบัติแล้วก็ส่วนประกอบของเขาที่มีอยู่เช่นพวกกระชายขาวอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าผสมอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยแล้วตัว เอ็ก balance เนี่ยพอทานเข้าไปแล้วมันสามารถที่จะครอบคลุมโรคภัยต่างๆในร่างกายแล้วก็เสริมภูมิต้านทานหลายๆตัวให้กับร่างกายมีแต่คนบอกว่าไม่เชื่อครับว่าผมเป็นมะเร็ง เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งร่างกายจะไม่เป็นแบบนี้และยิ่งคนกำลังให้คีโมอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าอาหารเสริมที่ผมกำลังทานเจ้า เอ็ก balance เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะดูแลตัวเอง หรือคนที่คุณรักในครอบครัวนะคะอยากจะช่วยทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เราจะต้องไปดูแล
ครับ
ช่วงนี้ต้องห่างกันสักพักอยากดูแลแหละแต่ไปไม่ได้นะคะดังนั้นสำคัญและจำเป็นค่ะ
ใช่ครับ อืม
ที่เราต้องส่งสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามี เอทบาลานซ์ เป็นตัวช่วยในการเสริมสุขภาพแน่นอนค่ะ ที่สำคัญวันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดด้วยค่ะโปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอทบาลานซ์ หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก ห้า ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ สอง กระปุกวันนี้ แถมฟรี สี่ กระปุก รวม หก กระปุก จากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สอง แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ สี่ กระปุกวันนี้ แถม แปด กระปุก รวม สิบสอง กระปุกจากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว ยี่สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไร คือพอไปถามปุ๊บไม่มีโรคประจำตัวค่ะแต่มีอาการของสุขภาพนะคะของร่างกายที่เรียกว่าอันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะโอเคนะอยู่หลายอย่างมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปวดหัว ปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมือชาเท้าชาเวียนหัวมึนหัวไม่มีแรง
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเยอะนะนี่คือสัญญาณเตือนว่าภูมิคุ้มกันร่างกายของคุณไม่ดีค่ะ
อืม
หรือว่าสุขภาพร่างกายของคุณนั้นมีปัญหานั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มาจากการที่เราดูแลสุขภาพไม่ดีพอ บางทีไม่ได้เสริมอะไรดีๆเข้าร่างกายไง
ใช่เลยครับ อย่างที่พี่กอฟฟี่บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และด้วยสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ยโควิดกำลังระบาดครับพี่กอฟฟี่เราไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับเราควรต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ครอบครัวมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อืม
การสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกนะครับในการป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆนั่นเองครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้ครับเราจะมาสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรที่อยู่ตรงหน้าของเรา เริ่มที่ตัวแรกของเราก่อนเลยละกันครับกับเห็ดหลินจือที่เขามีฉายาว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรนั่นเองครับสรรพคุณในด้านเสริมภูมิคุ้มกันนั่นคือโพลีแซคคาไรด์ครับเป็นสารออกฤทธิ์หลักครับคุณผู้ชมครับมีบทบาทในการเพิ่มและขยายตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นเองครับ
ตามติดมาด้วยถั่งเช่านะคะ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้เป็นปกติ
ครับ
แล้วก็ช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นนะคะ และที่บูมในบ้านเรานะคะ ขาดซะไม่ได้เลยนั่นก็คือกระชายขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งกระชายขาวนะคะ ก็มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำว่าในกระชายขาวมีสารสำคัญคือพิโนสโตรบินและแพนดูลาทิน เอ ซึ่งมีศักยภาพในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสที่หลายคนกลัวในยุคนี้เลยค่ะ
และตามด้วยเห็ดยานากิครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกนะครับว่ามีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับทำให้ร่างกายเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยครับและอีกหนึ่งอย่างครับคุณผู้ชมครับที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงครับนั่นก็คือกระเทียมนั่นเองครับกระเทียมครับมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆทำให้เกิดการสร้างและกระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ
จะเห็นว่าสมุนไพรที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เขามีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทั้งหมดนะของร่างกายนะคะ
ครับ
แต่ว่าจะมีการแตกต่างกันที่แต่ละตัวก็จะดูแลกันแต่ละส่วนค่ะ พอมารวมกันแล้วค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นการ balance หรือว่าดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนั่นเองค่ะแล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ อย่างตัวแชมป์เองครับคุณผู้ชมครับแชมป์เชื่อว่าการเปิดใจในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพราะตัวแชมป์เองเนี่ยก็ชอบอะไรที่เป็นสมุนไพรอยู่แล้วและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้เลยนะคะชื่นชอบการทานสมุนไพรเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วเขาอาจจะไม่ค่อยชอบทานยาอะไรมากมายเดี๋ยวมันไปสะสมในตับค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราไปฟังประสบการณ์โดยตรงของเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาวันธนสิริ อายุ หกสิบ ปีครับ ร่างกายมันก็เสื่อมไปตามสภาพนะครับ ต่อให้ดูแลสุขภาพดีขนาดไหนเนี่ย แต่ระบบร่างกายข้างในเนี่ยมันก็ไม่ไหว บางครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกปวดไปตามข้อนะครับ มือเท้า เวลายืนนานๆเนี่ยมันก็แป๊บๆที่หัวเข่าครับ ทนไม่ไหวต้องลงไปนั่งอยู่บ่อยครั้งเลย อยากจะหาสมุนไพรอะไรมากิน เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยน่าจะดีกว่ายา พอดีเพื่อนมาแนะนำสมุนไพรตัวนี้ครับ เอธบาลานซ์เนี่ยดูแลร่างกายเราทั้งระบบ ก็เลยลองดู กินไปสักระยะหนึ่งนะครับ ได้ผลจริงๆครับ จากการที่นอนไม่ค่อยหลับ เดี๋ยวนี้นอนหลับได้ลึกกว่าเดิม ตื่นขึ้นมาก็มีความสดใสสดชื่น ไม่ปวดข้อไม่ปวดตามร่างกายแล้วนะครับ ยืนนานๆก็สบาย อีกอย่างนะครับ เอธบาลานซ์เนี่ยมีกระชายขาวด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ากระชายขาวเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านไวรัส โดยเฉพาะโควิด การทานเอธบาลานซ์เนี่ยแข็งแรงได้แบบองค์รวมเลยครับ
S Balance ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
แปด ชนิดในหนึ่งเดียว เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่าง ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายขาว ตังกุย โสมอเมริกา เห็ดยานากิ กระเทียม และสาหร่ายแดง เอธบาลานซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดยอด แปด สมุนไพรจากธรรมชาติ ให้คุณ balance สุขภาพได้แบบองค์รวม คุณผู้ชมคะ อาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะ ดังนั้นจำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็อย่าลืมเสริมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยนะคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมครับ balance ชีวิตให้ดีเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีและยั่งยืนนั่นเองนะครับวันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับของ X Balance ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับเวลาของเราสองคนหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอทบาลานซ์ หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาวไปอีก ห้า ซองฟรีทันที คุ้มมากยิ่งขึ้นไปอีก สั่งซื้อ สอง กระปุกวันนี้ แถมฟรี สี่ กระปุก รวม หก กระปุก จากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สอง แผง ฟรีทันที ยิ่งไปกว่านั้น โปรใหญ่สุดคุ้ม สั่งซื้อ สี่ กระปุกวันนี้ แถม แปด กระปุก รวม สิบสอง กระปุกจากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้น และคุณยังจะได้รับกาแฟกระชายขาว ยี่สิบ ซอง และกระชายขาวต้านโควิดให้คุณอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ